เราอยู่ในเกมมือถือ Red Dead Redemption นะครับ ในเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องใช้ Netflix นะครับ ไม่ต้องจ่าย 99 บาท แต่ซื้อขาดนะครับ 1,279 บาทนะครับ ก็ตีประมาณ 1,300 แล้วกันเนาะเข้าเกมมานะครับ ก็โหลดเหมือนกันเลยเนาะใน Android ก็จะประมาณ 3.30 จิกนะครับ ส่วน iOS ก็ 3.74 จิกนะครับ อันนี้จะเป็นUndead Nightmare นะครับ ก็โหลดเพิ่มประมาณ 4 จิกแล้วกันเนาะนะครับ ผมจะให้ดูความแตกต่างก่อนตั้งแต่เข้าเกมเลย ตอนนี้ครบ 100% แล้วนะครับ อันนี้ใน Netflix ไม่มีนะ แต่ตัวเกมอ่ะมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ เพียงแต่ว่ามันจะตัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Netflix ออกนะครับ มันจะไม่มีคำว่า Netflix นะครับ แล้วก็ไม่มีโลโก้ไอคอน Netflix ด้วย มี 3 โหมดเหมือนกันนะครับ ปกติ Hardcore แล้วก็ Undead Nightmare เนาะ cutscene เหมือนกันนะครับ กดข้ามได้เหมือนกันนะ แตะ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่า skip แล้วเดี๋ยวมาดูตั้งค่ากันบ้าง เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยต่างกันแค่ช่องทางการเข้าเท่านั้นเอง แล้วก็มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ เสริมขึ้นมาทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เอาห้ามยิงปืนใช่ไหมเนี่ย
Marston!
อันนี้ภาพก็เหมือนกันเลยนะครับ
Over here!
ไปดูคลิปรีวิวเวอร์ชัน Android ได้นะ แล้วก็ไปดูคลิปรีวิวเวอร์ชัน iOS ได้นะครับ อันนั้นผมเล่นผ่าน iPad ไปดูความแตกต่างกันเนาะ เพราะว่า
Are you walking to Fort Mercer, Mr.
โอเค เ ดี๋ยวเราตามเจคไปนะครับ
Marston? Really? Well, here, Let's mount up and hit the trail. Easy on the spurs now. We don't need to draw undue attention.
ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้จอยนะเวลาเราจะเร่งเครื่อง
Come on.
Yeah, yeah. Whoa.
เวลาที่เราจะเร่งมานะครับให้แตะตรงนี้นะถ้าแตะหนึ่งทีมันก็จะไปไวขึ้นนะครับเหมือนการเร่งคันเร่งอ่ะแตะรัวๆนะครับมันก็จะเป็นการวิ่งไปละ
Come on.
Wait, Mr. Marston! You ain't gonna find a
โอ้โหตกมา
Good God.
เร็วไปนะครับโอเคครับตอนนี้ต่อจอยแล้วนะครับจอยที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นจอยโปรของ Nintendo Switch นะ
Let's go.
แต่จอย Xbox กับจอย PlayStation อ่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ตะลุงนั่นอยู่ไหนแล้วเนี่ย
Come.
แล้วก็ไม่วิ่งนำมาก่อนนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย พอมาถึงตรงนี้เราจะยังเซฟไม่ได้นะครับต้องไปทำภารกิจฆ่ากระต่ายกับหมาป่าก่อนนะ เพราะฉะนั้นอย่าออกเกมนะครับอย่าเพิ่งออกเกมนะ ไปตามจุดนะครับจุดสีฟ้าบนแผนที่อ่ะมาหาสาวนะ
Mr. Marston, back in the land of the living, I see.
เดี๋ยวสาวจะพาไปล่าสัตว์
Figured it's about time I started paying back that $15.
I sure can use an extra pair of hands round here. Let's see if we can get you back in the saddle.
อย่ายิงปืนในเมืองนะครับ
There's the foreman's office.
จนกว่าจะ
It's also where we lock up good-for-nothing outlaws such as yourself.
จบ ภารกิจนะ ไม่งั้นมันต้อง เริ่มใหม่นะครับ
I'm happy enough with my current quarters right now, Miss MacFarlane.
Come on then. I'll show you around the property. Giddy up!
ระหว่างที่กำลังควบมานะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงความแตกต่างนิดนึงเนาะเอาไว้พิจารณานะครับ ใน เวอร์ชั่น
To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials.
ตัวเต็มนะครับ 1,300 บาทใช่ไหมกับ Netflix นะครับผมจะตีเป็นเดือนละ
Very convenient.
100 บาท
I don't think I've ever seen a ranch with its own store before.
ทีนี้ เดี๋ยวนะขอ
Hello, mister.
หาตัวอย่างเปรียบเทียบสักนิดนึงก่อน เอาเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้
Well, hello.
ทีนี้
How do you do?
ผมจะยกตัวอย่างว่าเรากำลังจะไปซื้อโทรศัพท์นะครับสักเครื่องหนึ่ง สองหลังเนี้ยนะครับคือร้านขายโทรศัพท์ ซึ่งทั้งสองร้านนะครับเอาโทรศัพท์มาจากที่เดียวกันเลย คือสเปคเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ มีโลโก้ Netflix กับไม่มีโลโก้ Netflix ร้านทางด้านซ้ายนะครับ เขาขายอยู่ที่ 1,300 บาท เราไปซื้อมา เราก็เป็นเจ้าของจบแค่นั้นเลยนะครับ จบแค่นั้นเลยนะ ทีนี้ทางด้านขวาเนี่ย เขาจะให้เราเช่าเล่นนะครับ เช่าโทรศัพท์เล่นเดือนละ100 บาท แล้วนอกจากเราจะได้โทรศัพท์แล้วเนี่ย เราจะได้เหมือนเป็นแอปดูหนังนะครับ ดูการ์ตูน ใครที่มีเรื่องนะครับ มีซีรีส์ มีหนัง มีการ์ตูนอะไรดูใน Netflix อ่ะ ที่อยากดูใน Netflix เนาะ ก็ เลือกร้านที่2นะครับ แต่ 99 บาท เราจะดูได้ในมือถือกับแท็บเล็ตนะครับ ถ้า 169 เนี่ย เราจะดูบนทีวีได้ อ่ะ ทีนี้ ตัดสินใจได้หรือยังครับ เราจะเลือกร้านไหน ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ลองถามตัวเองดูว่า เราจะเล่นเกมนี้จบ ในกี่วันนะครับ ปกติ เกมเนี้ยมันจะเล่นประมาณ 20-30 ชั่วโมงจบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็แล้วแต่เราอีกที ก็เล่นทุกวันอ่ะ มันไม่ถึงเดือนหรอกมั้งเนาะ ไม่ถึงเดือนเราก็เล่นจบละนะครับ ถ้าเราเล่นจบไม่ถึงเดือนแล้วก็ไม่อยากเล่นละ เราไม่อยากได้มือถือนี้ละ เราก็จ่าย 1,300 นะครับ เสีย 1,300 ไปแล้ว แต่ ร้านนี้นะครับที่เขาให้เราเช่า 100อ่ะ เราก็เสียแค่ 100 นะครับ พอเราไม่เอาละ เราก็ไปยกเลิกการสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะไม่โดนหักเงิน ก็จบที่ 100 นะครับ ก็เลือกเอาว่า เราจะจบที่ 100 หรือ 200 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาเนาะจำนวนเดือนที่เราเล่นนะครับ หรือ จะไปจ่าย 1,300 นะครับ จบ แล้วเวอร์ชัน Netflix เนี่ย วันไหนนะครับ เดือนไหนหรือปีไหนเราอยากกลับมาเล่นอีกนะครับ ถ้าตัวเกมยังมีอยู่นะ เราก็แค่ไปสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ก็เล่นต่อได้เลยนะครับ เล่นต่อได้เลย แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของ Netflix ก็คือ สำหรับใครที่มีมือถือมากกว่า 1 เครื่องนะครับ ก็คือ 2 เครื่องขึ้นไปนั่นแหละ แล้วใช้บัญชี Netflix เดียวกันนะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้แบตจะหมดเราจบภารกิจแล้วนะครับ เครื่องที่เล่นอยู่แบตจะหมดก็ไปชาร์จแบตนะครับ แล้วเอาอีกเครื่องที่มีบัญชี Netflix มาเล่น มันก็จะเล่นต่อจาก save นั้นเลยนะครับ เล่นต่อจากภารกิจนั้นเลยนะครับ น่าจะตัดสินใจกันได้แล้วเนาะ นะครับ ถ้าเล่นเดือนเดียวจบ ยกเลิกนะครับ จ่ายแค่ 100 เล่นเดือนเดียวจบนะครับ เสีย 1,300 ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นไม่มีโลโก้ Netflix เท่านั้นเอง นี่ก็เป็นข้อแตกต่างเนาะ ผมคงไม่เอาคลิปจาก Netflix กับ ตัวเต็มมาเปรียบเทียบไปดูได้นะ เพราะว่าเล่นจากเครื่องเดียวกันนะครับ ภาพอะไรต่างๆมันก็เหมือนกัน
Someone said
โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราตามหญิงไป ก็ไปดูคลิปรีวิวเพิ่มเติมได้นะ แล้วก็วิธีเซฟได้ในช่องเลยนะ